สวัสดีครับม,ออม,ม,มือนีโพอิ์ทิศตื่นขึ้นมาแม่พิมพ์เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นแก่ฟังแต่เต้าๆ,ๆคุณฝันแนวใดนอกบ้านเห็นไหมจังหว่าพอ,อิ์ทิศว่าจิตไปต่อทะเบียนรถมือนีต่อทะเบียนรถเอาโซ่แม่พิมพ์เพิ่นฝันดีเพิ่นว่าเพิ่นสีบว่าไห้ฟังเดี๋ยวก็อยากว่าแม่พอโพธิ์ทิศเพิ่นว่า เาบอกก็บอก,บอกตัวขามันแมนมันแมนเนาะมือหน,นีวันที่ท่ายมือนีิมือหน,นีวันที่สามสิบเอ็ดแล้วนึกว่ามือเลขก,ก็ออกนี่แหละจังว่าเม่พิมพ์คนสิมีี่คาวดีว้าให้ฟังกินยังนอ้อบานนี้นอคือเคยกินน้ำในน้อบ้าน <laughs> ึกของจิ่นคือลายใช่ว่านีวายว,าย,วายเจ้าที่จ้ะวายเจ้าที่เท่านั้น,นลูกสร้างลูกมากิ่นเปียบเลยเห็นบอกวายตัววันตุ่ดจีนต้องพอสูงพอละงให้มีสวกเซตตุ่ยจีนนะไม่พิมพ์อ่างเป่านาะงของอ่งเป่าก่องงเนเยอะของเป่าซ่อมหนงแดงยังไๆนะวันรุ่นหนึ่งก็อันดอกวาสนาออกดอกพระอุทิศกับฝันกับไม่พิมพ์ฝัน,นคักแน่เนาเก่าสอง เก่าหนึ่งเก่าสองหัวก็เมียประทากันบอนอยากได้นซ่องยหญ่ๆกาเก่าอยู่นะบันนี้ขอวอนยหญ่แนว่่จันขอจากสามตัวเลยนะสามตัวเค็งๆเนี่ยฝันสวยขึ้นเราสิบว่าฝันแล้วว่าอันเด็ดสิออกแล้วนอนแล้วก็ขอเพิ่นหุ้นยืนว่าจังไดกับบอกให้ลูกหลานได้ดีี้ะ ให้ฟันหยังนี่เด้อด้วยจังใดก็ได้ไม่พิมพ์ว่างิให้ให้ฟันอันว่าได้ของได้มีกูเอาของมาให้สิบอกพึ่งว่างจังใดก็บ่ว่างได้ดอกให้ฟันยังก็ได้ยังสินะกันสิว่าสีมีโศกมีหลาดอี๋โอ้ขันมีโศกมีไส้อันงวดนี้ว่าเด้อเบ้ค่ะเพราะว่าอันไหวเจ้าที่แล้วเนาะหมู่บ้านนี่วหวเจ้าที่เรี่ยมเศร้ากับไหวใจไหวคนละใหม่ไหวยังนี่รลายย่างขนมไหวจนจนเรืออันเรือเพื่อนอยู่นี่แล้วมันหมดขนมเขางยังร้ายจากหมู่บ้านนี่ บานนี้ก็เลิฝันฝันว่าอย่างไเบ่ส่เสียงเลขกพร้อมเนี้ยขึ้นกอน่อนเี่ยไม่พิมก็เอาเอาเลขเยิงจีบไปขอมาพุ่นครับไปพิมไปเสียงกับบ่ฝันบ่ฝันแต่ว่ามันขึ้นเอาเสียงเลขตัวนี้จ้ะเสียงตัวใดเสียงตัวนี้โอ้เสียงอันโอ้เสียงเหลขพพออุทิศฝันอันได้สี่ศูนย์ศูนย์สี่เสียงเลขพรออุทิศ 040หาเห็นว่าธาตุธาจะแม่นอีหยังอิลีกะให้งฟันอีหยังเด้อดเอียงบดดาดเขามาหาในความฝันนั่นคือว่าับตัวนี้กับตัวใดอันนึ่ตัวนี้ตัวนี้แม่พิมพ์ไปอันขอยุ้งซองอัานหนึ่งขึ้นเพราะว่ากับ04ขึ้นมากนะแม่พิมพ์ขึ้นมากอันนี้แดงแดงแม่พิมไปเปิดซาเปิดสูยุ้งข้ามนบทไปกระซาวเอลเหมือนอันนี้ฝันลอยที่ฝันที่สีล้ำค่าแม่พิมมันไม่พิมว่าไรเธอบันยึด ฝันม<อ>า,นานจากไหนถึงว่าถือกระเปรงยังเนาะห้องคว่ำฝันเนาะห้องว่าสิอกันโแล้วก็ะโปฝันก็จะคล้องมีทองว่าสั่นพธิ์เพชรทองทองสิออกลูกแล้วว่าสัน้นแต่ว่ากัดบ,ดบดเจ็บทองเด้สิออกลูกแล้วก็เอิญแม่เอิญยังมาเนาะพระที่ว่าสิพาามีทิมพไปหาหมอมีทิมพทองสิออกลูกเล้วเด้อแต่ว่าทองก็เป็นนวลอ่อนเด็กทองนวลอ่อนเนาะเทาปันี่ก็จรงสิมีลูกกับสิทองจังไหยังประมาณอย่างนั้นแมนบอก็ลยวางสิเนาะ จักแล้วกับว่าสิออกลูกแล้วว่าสันบาดนี้เลือดจังไดออกมาจากท้องนี่ท้องเป็นมุ่นๆเป็นหู้อันท้องเป็นหู้เลือดพุ่งมากเลือดพุ่งออกมาบาดฟันดีตัวจังสันก็แล้วเอามืออุดไว้บหวนะเอามืออุดอุดท้องไว้ยานยานก็จะแตกตื่นเนาะอันลูกสิออกมาจาขทางท้องบอกว่าสันดอกก็เล็บป่าอุดไว้มืออุดไว้เลือดออกมาน่ะเลือดกระตีดน้ำมือนี่ไง แล้วมันหัวแม่ได้ฟันดีแล้วเนะาะจังสั่นเนาะหัวแม่ก,มก็มืออุดอุดหู้หู้ไว้นลยนะหู้ทองให้พี่หนีไว้ทั้งยานทั้งสันโปรเจกต์พาไปหาหมอไปไป,ไ,ปไปไปหาหมอหาหมอสั่นแต่ว่ามันบาดเจ็บบาดยังนิดบาดเจ็บบาดยังในท้องเขาบอกคือว่าคนสิออ,อกปลวกแล้วแต่ว่าเลือดมันวูมานี่เลือเจียงเล็กตดุนี้แต่จงบอกเอา้าพิงขึ้นมา คื้อยู่มือคืนฝันอย่างบ้านโอ้ฝันอย่างนอนนอนตอนแจ้งขันนอนคึ้นมาจะของฝันก็เลยคือเดี๋ยวฝันอยู่ตัวนี่ก็ขันฝันหนึ่งสี่ฝันว่ามีลูกหมายว่ามันแมนหรือเล็กก็เลยดีใจอ้าอฝันอีห๋อยู่ขึ้นเสียงเล็ก่าซันฝันอี๋น้องโอซันดอกก็เลยว่าบานนี้ไม่พิมพ์ไม่พิมพ์เสียงตัวนี้ก็เลยว่ามันสีแมนตัวนี้แล้วว่าสันด้ก็คือว่าแมนครับค่ะนี่สีศูนย์หาศูนย์นี่แล้วไม่พิมพ์เนาะไอเอฟซีเบื้องกำกันเดก็จะได้ไม่พิมพ์ฝันแต่ว่าฝันกับว่าบ่ฝันเหรอ แตว่าพอันมันกับฟันนาที่ยังไเนาะว่าบฟันเราได้งวนปนเจสวดเข้านอนยู่หละล่ะยังสินะแต่ว่ามีละโอ้ยตัวโคอทิดอันจับเดี๋ยวตัวเสียงลื่นหาศูนย์ซี่หาซี่ศูนย์กระซื้อศูนย์สี่ศูนย์หาเลาวไม่พิมั้งแต่ว่าคันฮาเมนโคอทิดแปรเด้อพิมันก็เป็นซีล้องกับเป็นศูนย์แต่โคอุทธิตีนี้ถ้าแปรไปอีกหลายก็คือ มี่ทองแต่บาท่านในออกบาท่านด้อกแต่ว่าเลือดนั่นออกมากเป็นหอวกมากเลือดนั้นเป็นห่วกมากคือจังที่แรกเป็นเลือดที่ออกมากสินะอ้ไม่พิมพ์ดีจี่าจากไหนบัตรพิมพ์กับว่าศูนีคักๆอย่แล้วหนอตัวจะคล้องกับสีเป็นซีว่ทงกับศูนย์เอาว่าอตเตลี่นี่กระเซียงน้ำกันนี่คือว่าจะคล้องมากตัวนี้เด้ออันสี่ศูนย์กับสีเกาน่กะ ตัวเดียวกันละละ,ละเลขเก้าก็มันก็หมุนเป็นศูนย์ใดอย่างนี้นะสองอันนี้คือว่ามักเนื้อจังใดกระปูนยาเอ้ยล like. mm ูกหลานกับขอโบนัทก้อนยังก้อนอ่งเปาก้อนอ่างเปาก้อนยังไงขันสีมิโซะมิลาดอิลีเพราะว่าอีหยังกระเฮ็ดให้เพื่อนยาเพื่อนจริงไแล้วเนาะไม่พิมพ์เนาะก็ให้ให้ฟันแน่อีหยังเพราะว่าเลขสีออกแล้วไม่พิมพ์กับว่านสีละกับวายเพื่อนกาบมั่มมั่มล่ะกันอนที่เหลกกับบุคือว่าจะของฟันทด้อันตื่นขึ้นมาวหยังไม่เอาฟันยังหวัวพอแม่ถึงแล้ววันที่่แลล้้วอเนนาาะบจัก ดีใจเาว่าดีใจลายกับศูนย์ศูนย์สีาสีบว์บาัฟังเลยเด้อนี่อัน่าสีโอ๊เอาผูเดียวไดิเด็ออกมากกับทีหันมย่ามกับโบว์บอสู้ฟังออกแล้วจังว่าสู้ฟังนี่ไปอีกทีเนี่ยจ้ะเป็นแนวทางเนาะแต่ว่าฟันนี่จ้ะว่า้งหันกับฟันว่าปพุทธลูปเด้ขุดได้เนาะพอดีเนาะเอ้าคัได้ผู้พุทธลูกกลัยังว่าทำไมนี่ยเาอยู่เมืองนอกฟันนังสิมาสีโอเก้าสองตะวัน เก่าหนึ่งเก่าสองไม่พิมพ์ฟันเด็กเก่าหนึ่ง,<ม>ง,ง,งน้องหวายวงหันเนาะโพธี่กบ็บอกว่าฟันสีมันเคยออกเก่าสองไนมะ่ไม่พิมพ์มฟันดีเด้อยังว่าเอานี่แหละครับไม่พิมพ์มันก็บอสร้า,างเป <c oughs> ็นฟันแล้วเพื่อได้เขาไม่ได้ก็ฝากเลยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแช,ชร์กดติดตามช่องโพธิมีโชว์กอีกช่องหนึ่งช่องไม่พิมพ์ผ้ารุ้ยไม่พิมพ์กับอันมีหยังดีๆกับสีเบาซูพี่น้องเขาฟังอยู่สิละครับเชียงเล็กตัวนี้เขาเลียสิเียนเล็กตัวนี้แล้วให้ fc เบิ่งจ้ง แม่นบอละจันนองฟาดู <c oughs> <c oughs> ดอกวาสนาวงวงหนึง่งมีโอ,อกเป็นภูมิเจ้าฝันแม่นบอเจ้าฝันแม่นคก็โผล่ทีบอบอออกคักออกแนงองวงนึงนี่ฝันว่าคุดวะพุทธรูปได้องค์นึงเนาะบ้านี้ไปอันแก้บนเพื่อนอยู่พระ่ายพ,พ่นท่องไปเชียงเชียอมชี้กัยังได้ซิบเก่าตัวเก่าอยู่แหมไปขออยู่อันปูวัดทิบจีห้เาเขื่อยผสบความสมเร็จน้ำเพื่นนันน่นกะเพื่อนกะหายซิบหู แต่ยังว่าเอ้ามัเงินมันแมินแตัวมันีิมว่าสื่อเลขเมื่อไหร่จะตองหมดละเนื้อสิบแปดสิบเก้ามันคือเพิ่นจัดไปแล้วคือไปแล้วแต่ว่านี่ว่าบทของบทฝันละเด้อบทฝันมันมา่ฝันแล้วก็เลสิเบาอันอันนี้แหละเขียนให้เอฟซีเบิ่งตัวไม่พิมพ์บททันในสื่อว่าเไง วายตุ้ดจีเลี่วเล้่ยวมัดคอไม่ฝันเสียงเชียงรถตุ้ดีใบนี้บัมเณรวันที่หนึ่งชีบังแนรเดี๋ยวสีไม่พิมพ์สีลากถึงนี่เด้อเดี๋ยวพิมพ์เพิ่นเพิ่นเลขกันเพิ่นเสียงมาเพิ่นไปเปลือกเปิดอกโซกยัวนั่นเพิ่นเลขหนึ่งหางหางอันนี้ธนาบัตรเนาะไม่พิมพ์เนาะแมนหนึ่งสีเก่าวันนั้นก็ได้แปดหกมันก็มาออกงวดที่สองเต็มเต็มเลยรางการ นี่เลขไม่พิมพ์มันซื้อไว้สิบแปดสิบเก่าซื้อไว้แต่ตองหมดแล้วซื้อไว้เตตองหมดแล้วเด้อจัดตัวแล้มันก็เข้ากันกับเลขอันไม่พิมพ์เหมืนไปเสียงโูงมากนี่น้อยพิมพ์น้อยไปแต่ว่าเลขตัวนี้เป็นเลขพราะวุทิศฝันจะไม่พิมพ์กับเสียงให้เล่าเหมือนคืนนี้อุทิศนี่แหละพราะวุฒิเสียวอ่อนเปล่าง่ายๆนี่แหละนี่แหละพราะวุทิศเพิ่นฝันว่าถามศพคนตายเนาะไม่พิมพ์กับเลขเสียงให้เพิ่นเมือนคืนลองเสียงมึงก่อนนะว่าสันวันตุจีนแล้วขออ่งเปล่าก่อนง่ายๆก่อนนะไม่พิมพ์วานสิละ พอที่กับพ่ฝันเลยดิฝันแล้วกันแล้วฝันแล้วกันแล้วเลยไม่พิมพ์กับว่าบ่ฝันแล้วกับยังฝันซ้่มถ่ายอยู่บ้างจนว่ามือเลขสีออกกับสีลงเมืองน้ำกันในเอฟซีเด้อสิมีผู้เห็นพ่ออันหาพันคนบ่างละวันัข้ามปีนั้นพอที่ก้อนสียเป็นโลกเป็นไข้พอที่ถือไว้ปีนั้นเงินแสนกว่าบาทเลขเลขสีเก่านี่แหละสีเก่าพ่อที่เอาไปพอที่จำได้ก็ถือเก่าสีก็สีเก่านี่แหละ ถือถือแล้วกับอันแลปิดตลาดเลพิตตลาดนาาจะเนาะเฮาก็เลยมีเงืนทุนตรงนั้นล่ะพอเดดซ้ำลรองไว้้ำลองใส่ใจไปจใจเพราะว่าเลขกมันเคยถือดิเล็ตัวอมันเคยถือมันก็ถือะ้นล่อเไปซ้ะล่อ่่พระว่าเหล็กมันเคยถดิหลกัวะไรมันคยถมันก็มากแต่อ่อส่าจนาะว่าเมันเคยอิตหล็กตะมัพิอมพ์บ่แต่วะาจ้องทองนี่ล่เพระ่เหลือดิุอกตัวอะไมัเือมัก็ือนะซ้ำล่งไมซ้่ล่องใส่ใจใ่ใจกพรา่เหลันยก็อน ไปตุ๊กจีนอยู่บ้านเป็นละผู้บ่าวก็พอห่างส่งเลขมาให้แม่โห๊ะโห๊เจีดมาสักเนาะตามดวงตามดวงนอนไม่พิมพ์เนาะนี่แหละครับขัดมากกะตามนอนไม่พิมพ์เด้อโซ่ให้มานน้ำโซ่ให้มัน้ำกันเด้อกับเฟยเด้อครับเด้องวดวันที่หนึ่งหนึ่งคุ้มพาดนอนไม่พิมพ์เนาะแต่ว่าฟาวล่งอ่ะล่ะเพราะว่าเลขจะออกแล้วเอฟซีจะโบเห็นน้ำกันจ้า โมยาคนโบเห็นทอดกระสือเอาตะเภาหนึ่งก็ได้ไม่พิมพ์ถือคนเดียวดีเขาทอดกระสอรสตาลีไว้เจงสิลาไม่พิมพ์ทอดมักกระสือข้ามันถือแล้วมันจริจึงจะว่ากับว่าแมนแล้วอฝันดีฝันจ้ะโชคหมันลำลุ้ยน้ำกันทุกคนเนาะค่ะน้องสำรับมือนีค่ะรวยๆยิ่งเฮง้ยงปังๆใส่จุจีน้ำกันเลยค่ะเด้อเีหลายร่างมันที่หนึ่งยีเดี๋ยวไม่พิมพ์มาจ้ะโชคหมันลำลุ้ยจ้ะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับ